สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะ ใครที่หารถครอบครัวมือสองนะครับ ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมมาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถ Fortuner นะครับ แล้วก็ Mu-X นะครับว่าตอนนี้เรามีรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับ แล้วแต่ละคันเลขไมล์เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกให้หมดเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดการติดต่อนะ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์หน้าโปรไฟล์ครับ 0984465222 นะครับ ติดต่อผมได้เลย แอดไลน์ได้ด้วย และโปรโมชั่นในช่วงเดือนนี้นะ สุดท้ายของปีนี้นะครับ ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น 2.39% นะครับ ยอดจัด 500,000 บาทขึ้นไป รวมถึงมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ ติดต่อทักแชทโทรหาผมได้เลยนะครับ ถ้าต้องการโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่ตรง Mu-X ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปเริ่มจากคันด้านในดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะ เรายังมีรถที่ไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ Fortuner อยู่ประมาณ 3-4 คันอ่ะไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่ Mu-X ก่อนนะครับ คันนี้ เลขไมล์น้อย คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 70,000 72,000นะปี 19 นะ เครื่อง 1.9 นะครับ Dionic นะครับ เป็นสีแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คือตัวรุ่นนี้จะได้กระจังหน้าที่เป็นโทนแบบ two-tone นะครับ จะเป็นแดงสลับกับดำนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะ เป็นสีแดง Eterna Red นะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้เลขไมล์แท้ด้วย ได้กุญแจแบบ Smart Keyless Entry นะครับ เบาะหนังดำปรับไฟฟ้าครับ ที่ได้มานะ เบาะหนังนุ่มมาก 7 ที่นั่งนะครับ มีจอกลางขนาด 10.5 นิ้วนะครับ มีจอทัชสกรีนนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง Air Auto มาด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็ได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ Multi Function นะครับ ก็รับสายวางสายโทรศัพท์ได้มี Cruise Control นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับ แล้วก็มี Auto Start Stop นะครับ รวมถึงตัวชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน และกระจกพับปรับไฟฟ้านะ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถ 7 ที่นั่งนะ คันนี้ไมล์น้อยนะ สีแดง คันนี้นะครับ เรามีสีแดงอยู่ 2 คันนะครับ ก็คือมีคันนี้เลขไมล์70,000 กับอีก 1 คัน คันนี้นี่คันนี้เลขไมล์120,000นะครับ ราคาก็ คันนี้อยู่ 779 ส่วนคันไมล์น้อยคือ 749 นะครับ คันนี้ทะเบียน 7276 นะครับ ก็ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 12,000 13,000 เท่านั้นเอง นะ อยู่ประมาณ 12,000 13,000 บาทนะครับ รายได้ก็ 25,000 บาทขึ้นไปนะครับ ซื้อคนเดียวจบ นะ นี่เลยนะ สีแดงนะครับ Eterna Red นะครับ เรามีสีแดงอยู่ 2 คันนะครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็รถครอบครัวนะครับ บอกเลยว่าไปไหนมาไหนง่ายนะครับ ไปเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะแถมไปไหนมาไหนก็คือมันลุยได้นะครับจะขับ2หรือขับ4มันลุยได้อยู่แล้วนะครับถนนหนทางขอแค่อย่าไปลุยอะไรหนักๆนะอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ก็คือเนี่ยนั่งได้เลยพ่อแม่ลูกคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับนั่งได้หมดแล้วเบาะด้านหลังเนี่ยมันพับปรับได้ด้วย นี่ พับแบบนี้เลยนะ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ นะครับนี่ใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะครับแบรนด์ Isuzu นะ Isuzu Mu-X นะครับสีแดง Eternal Red นะครับเรามีอยู่2คันตรงนี้นะไมล์120,000กับไมล์70,000นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0984465222 เบอร์ add ไลน์ได้เลยนะ เบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้เลยรถตรงนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยมีประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 กิโลเมตรให้ นะครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับตรงนี้นะ สีดำเรามีอยู่2คันนะครับเลขไมล์เราจะมีเลขไมล์40,000 กับ 50,000 อย่างคันนี้นะทะเบียน4856นะครับ4856คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 46,000นะครับราคา 819,000 บาท นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง 1,900 Dionic นะครับก็คือดีเซลเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ภายในตกแต่งโทนสีดำเหมือนกับคันสีแดงเลย นะ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้รถล็อกนะครับไม่เป็นไรคันนี้รถล็อก นะแต่คันนี้เลขไมล์ 40,000 นะเดี๋ยวเรามาดูคันไมล์ 50,000 ก็ได้นี่เรามาดูคันนี้รถน่าจะไม่ได้ล็อกนะครับ ทะเบียน6834นี่นะครับภายในของคัน6834รถไม่ได้ล็อกนะครับคันนี้ไมล์ 50,000 ราคาเท่ากันปีเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรนะครับสำหรับคันนี้นะ ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น 2.39% นะครับจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถขอ rate ดอกเบี้ยต่ำได้เลยเงื่อนไขนี้เฉพาะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไปหาที่อื่นไม่ได้ นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเข้ามาก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับคันนี้ 819,000 บาทนะครับค่างวดจะอยู่ประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 โดยประมาณ 14,000 15,000 อยู่ประมาณนี้ นะครับสนใจติดต่อทักแชทหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ MU-X Dionic มีจอดอยู่4คันสีดำกับสีแดงจริงๆเรามีสีขาวด้วยนะ สีขาวนี่รถเหมือนน่าจะหลุดจองแต่ว่าไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะครับคันนั้นราคาอยู่ประมาณ เลขไมล์ 40,000 โลด้วยรถปี 20 สีขาวมุกนะครับสนใจทักมาเลย นะแล้วก็ถ้าเป็น MU-X ตัวโฉมเดียวกับ Dionic ก็จะมีคันนี้ครับเป็นตัว 3.0 นะครับ DVD นะครับคันนี้ 3.0 DVD จุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะบริเวณตัวกันชนด้านล่าง บริเวณเหนือกันชนตรงนี้จะเป็นโครเมียมถ้าเป็น Dionic มันจะเป็นสีดำมันจะเป็นสีดำแบบนี้ นี่ จะเป็นสีดำ Dionic จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับอันนี้คือจุดแตกต่างนะอันนี้คือจุดแตกต่างนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์120,000ปี 19 เครื่องยนต์ 3,000 นะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ภายในได้เป็นสีดำนะครับนี่ภายในสีดำ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับได้จอคือได้จอ touch screen แอร์ auto อะไรต่างๆเหมือนตัวรุ่น Dynamic เลยนะครับเหมือนกันครับเหมือนกันเลยนะแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ปี 19 นะครับ คันนี้รถปี 2019 นี่รถปี 2019 นะครับ มีจอกลางนะครับเพดานสวยสะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่คันนี้ราคาดีนะ789ได้เป็นสีเทาดำมาด้วย นะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันทะเบียน 840 คันนี้รถยังว่างนะ รถยังว่าง ตอนนี้ MU-X เราว่างหลายคันนะบางทีติดจองแต่ตอนนี้เริ่มจะว่างแล้วนะครับคือไม่เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์ใครที่หาอยู่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับอย่างคันนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆนะตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมหมดเลยไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังนะครับ จมน้ำกลับสีกอไม้มาไม่มี นะครับอันนี้คือไม่มีเลยนะ789นะครับสำหรับคันนี้นะรถปี 19 เครื่องยนต์ 3,000 ใครหาดีIsuzu Mu-X เครื่อง 3,000 ก็ทักมาเลยคันนี้ 789 ค่างวดจะอยู่ประมาณ 10,000 13,000 13,000 14,000เนี่ยช่วง rate อยู่ประมาณนี้ครับนะจัดยอดเต็มฟรีดาวได้ นะครับจัดยอดเต็มฟรีดาวได้เลย นะนี่ตรงนี้เรามีหน้าใหม่แล้วก็มีตัวคันราคาถูก 500,000 กว่ามี Fortuner นะครับเดี๋ยว Fortuner ผมพามาดูช่วงท้ายๆนะครับ Fortuner เราขายดีนะช่วงนี้แล้วมีบางคันที่กำลังปรับสภาพอยู่ด้วยที่เพิ่งเข้ามาใหม่เอามาดู MU-X คันนี้กันก่อนดีกว่านะครับเรามีรุ่นนี้อยู่ 2 คันนะครับสำหรับตัวรุ่น Elegant นะครับเครื่องยนต์ 1.9 Elegant ขับ 2 นะครับปี 2021 คันนี้ไมล์ 18,000 ราคา 1,080,000 เดี๋ยวผมขออนุญาตดูราคาทีดีกว่าเดี๋ยวผมบอกราคาผิดนะครับถูกต้องครับราคา 1,080,000นะครับคันนี้จะเป็นตัวรองท็อปขับ 2 นะคือได้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะตัวรุ่นนี้นะครับคือส่องสว่างกลางคืนมากคือมองแล้วสบายตานะไฟลักษณะแบบนี้นะแล้วมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับยางปีติดรถดิสเบรก4ล้อครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ นี่กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวครับกุญแจได้เป็นแบบ Smart Keyless Entry ด้วยนะแล้วก็สามารถล็อกอัตโนมัติด้วยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ภายในสวยเลยครับภายในคันนี้สวยมากเดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตเปิดเอาแสงเข้านิดนึงก่อน นี่จำทะเบียนคันนี้ไว้นะครับประตูท้ายไฟฟ้านะ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับเบาะหลังพับปรับได้แบบนี้เลยนะครับเป็นรถ7ที่นั่ง นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะภายในไม่ช้ำครับสำหรับคันนี้ภายในสวยๆในราคา 1,080,000 ได้รถเลขไมล์แค่หมื่นกว่าโลนะครับก็ถือว่าคุ้มนะ ใครที่หาตัวโฉมเจนนี้อยู่นะใครหาเจนนี้อยู่ห้ามพลาด มีปลั๊กไฟด้วยนะมีปลั๊กไฟช่องเสียบ USB อะไรพวกนี้มีให้นะครับเพดานก็มีแอร์3แถวมาเลยนะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะคือได้เบาะหนังมาเลย สำหรับคันนี้นะครับ ประตูท้ายนี่เปิดปิดไฟฟ้าได้ นะอันนี้ผมกดสวิตช์ตรงนี้นะ ประตูท้ายนี่กำลังปิดเลยปิดแล้ว นะครับ ถือว่าสวยน่าใช้นะครับใครหาตัวรุ่น Elegant อยู่ห้ามพลาด1,080,000นะค่างวดอยู่ประมาณสัก 18,000 โดยประมาณ 18,000 บาทค่างวดเราจัดยอดเต็มฟรีดาวนะ จัดยอดเต็มฟรีดาวเลยคันนี้ที่เสียงร้องเพราะว่ากุญแจไม่ได้อยู่ใกล้รถนะครับเวลาเปิดปิดมันจะถ้าเดินห่างรถแล้วเราพกกุญแจไว้มันจะล็อกออโต้แต่ตอนนี้เมื่อกี้คือผมไม่ได้มีกุญแจเนาะมันก็เลยร้องนะครับแล้วก็มีคันนี้ สีดำคันนี้ไมล์ประมาณ 60,000 เหมือนกันเลยนะสเปคเดียวกันนะครับแต่ราคาคันนี้ถูกลงนะครับ 959,000 บาทนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 16,000 16,000 บวกๆเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยได้รถปี 2021 นะครับสำหรับคันนี้นะตัวรุ่น Elegant สีดำนะครับสเปคเดียวกันกับคันขาวแล้วก็พอมาคันนี้นะครับนี่น้องกำลังเช็ดรถเลยน้องกำลังเช็ดรถอยู่นะครับ คันนี้ราคาเบาๆครับถูกสุดในร้านเลยสำหรับตัว Mu-X นะครับ 539,000 บาทสำหรับตัวเครื่อง 2.5 DVD เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 นะครับทะเบียนตอง 7 นะครับทะเบียนตอง 7 ตัวรุ่นนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ LED นะครับไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมเรียบร้อยแม็ก 16 นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะอันนี้ 500,000 กว่าบาทเอง นะครับค่างวดอยู่ประมาณสัก 19,000 ถึง 10,000 รถปี 14 นะครับโดยประมาณ รายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้จะได้จอนะครับมีจอ เกียร์อัตโนมัติแล้วก็ภายในหอมนะภายในกลิ่นหอมมาก มีจอกลางมาให้นะครับคันนี้มีจอกลางมาให้ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ให้ดูนั่งสบายนะครับเพราะว่า Mu-X เนี่ยมันเป็นรถสูงเนาะเวลาเรามองไป ทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยมันดูโปร่งดูโล่งมั้ยเพราะตัวรถมันยกสูง นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะพวกเครื่องยนต์ 1,900 2,500 เนี่ยประหยัดน้ำมันใกล้เคียงกันนะครับประหยัดน้ำมันใกล้เคียงกัน 14-15 โลลิตรก็ต้องมี นะครับก็ถือว่าประหยัดอยู่นะถ้าขับดีๆนะครับ นี่ดูสภาพตัวรถ ตัวถาดท้ายนะครับถาดท้าย มีหนังกันเขาบุหนังกันรอยไว้ด้วยสำหรับเจ้าของเดิมเนาะสำหรับเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็ มีจอนะครับมีลำโพงฝังเพดานมาให้ ตัวรถเนี่ยโครงสร้างนี่คือ ไม่มีขยับเลยหัวน็อต โครงสร้างเดิมนะครับนี่มีคันเดียวนะรถคันนี้นะครับ 539,000 บาทนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้ปี 14 ครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ขับ 2 นะ 2,500 ขับ 2 แล้วเราก็ยังมี Fortuner นะครับ Toyota Fortuner คือต้องบอกเลยว่าตรงนี้มันมีจอดอยู่ก็หลายคันอยู่แล้วเราก็มีตัว TRD ด้วย นะเดี๋ยวผมจะอาจจะขึ้นรูปไปให้นะถ้านึกภาพตัว TRD ไม่ออกนะมันจะเป็นตัว 2.8 TRD นะครับ 2.8 TRD ปี 2018 นะ ราคาอยู่ 999 นะครับ เรามี TRD ด้วย นะครับ แล้วก็มีตัว 2.8 ขับ 2 2.8 ขับ 4 ที่เข้ามาใหม่ราคาอยู่ 899 นะครับ กับ 919 นะ รถที่เพิ่งเข้ามา มีหลายคันนะ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ อย่างคันนี้ นี่คันนี้ เดี๋ยวผมเปิดรถให้ดูนะครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะสำหรับ Fortuner สีเทาดำคันนี้นะครับ คันนี้ ราคาหน้าป้าย อันนี้เป็นตัวรุ่น 2.4V นะครับ 2.4V ขับ 2 ปี 18 ไมล์ 80,000 899สีเทา สีเทาคันนี้นะครับ สีเทา นี่เทาดำ899 ค่างวดอยู่ประมาณ 14,000 15,000นะ ค่างวดคันนี้อยู่ประมาณ 14,000 15,000นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ ภายในโทนสีน้ำตาล มีใครหา Fortuner คันนี้อยู่ไหมนะครับ นี่ตัวรุ่นนี้เลยนะครับ 2.4 ปี 18 สีเทาดำนะครับ ประตูท้ายได้เป็นไฟฟ้าเบาะพับได้นะ พับแบบแขวนนะ 7 ที่นั่งนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะ เริ่มต้น 2.39% เครดิตดีนี่คือฟรีดาวน์นะครับ อัพยอดได้นะครับ จัดยอดได้ 100% นะ อยู่ใกล้อยู่ไกลได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆเพชรยนต์จะเข้ามาดูรถก็ได้ หรือถ้าดู รีวิวจบแล้วอยากจะจับจะจองคันไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์ 0984465222 นะครับ ส่วนตรงนี้มีจอดอยู่อีก 2 คันเป็นสีดำนะ คันด้านในนี้นะครับ รู้สึกว่า คันนี้ รถหลุดจองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูรายละเอียดภายในหน่อย คันนี้รถล็อกนะครับรถล็อก เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดคันนี้ให้ดีกว่า นะครับสำหรับคันนี้ เป็นตัว 2.8 ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านหลังนิดนึงนะ เพราะว่าป้ายสคบไม่อยู่นะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้เป็นตัว 2.4 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้น ข้อมูลคันนี้ให้นะครับ สีดำ เรามีสีดำคันนี้นะ แล้วก็จะมีสีดำคันนี้ปี 19 ราคา 8 ราคาหน้าป้าย 889 นะครับ ไมล์ 150,000นะครับสำหรับตัว Fortuner 2.4 นะครับ ตัวรุ่นขับ 2 นะสำหรับคันนี้ทะเบียน 4619 นะครับ สีดำตัวรุ่นนี้ภายใน 2 คันนี้มันจะเหมือนกันได้เป็นสีน้ำตาล นะ ภายในจะได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเลยนะครับ ได้จอนะครับ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ตัวรุ่นปี 18 นะ 17 ปลายปีขึ้นมาเป็นต้นไปนะจะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นปี 17 ถอยขึ้นไปปี 1 16 15 ปลายปี พวกนี้จะได้ดิสหน้าดัมหลัง นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ800,000กว่าบาท นะครับอย่างคันนี้ก็ราคาเดี๋ยวผมขออนุญาตดูราคาอีกทีหนึ่งนะ889ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่น 14,000 15,000ดอกเบี้ยพิเศษ7ปี84งวดนะเครดิตดีคือฟรีดาวน์ไปเลย นะครับฝากกันไว้นะสำหรับตัว Fortuner นะครับใครที่สนใจกำลังมองหารถครอบครัวนะครับอยากจะมองหาแล้วไปใช้งานนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์ด้านล่าง 0984465222 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะหรืออยากจะนัดดูรถกันก็ได้ผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับถ้าเข้ามาก็ทักหาผมได้เลยหรือจะติดต่อผมได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านแอดมินก็ได้นะครับรถทุกคันตรงนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ